สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ ในฐานะสมาคมไทยบาร์เบอร์ ภาคตะวันออกครับ ช่างใหญ่หรือว่าเกษมน้ำทองเป็นประธานภาคตะวันออกนะวันนี้ก็ได้มา นำพวงมาลัยมากราบสักการะนะครับผอ.ร้อยนะครับหรือแม่ร้อยนะ ผู้บริหารโรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศก็เดี๋ยวให้แม่แนะนำครับแม่ เข้ามากราบแม่อย่างเป็นพิธีการมาฝากเนื้อฝากตัว
ค่ะ ก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับท่านภาคที่คือ
ครับผม
เหมือนกับท่านใหญ่ก็คือเป็นใหญ่เหมือนสมชื่อนะคะ ท่านประธานภาค ไทย
สมาคมไทยบาร์เบอร์
สมาคมไทยบาร์เบอร์ภาคตะวันออก
ภาค ครับผม
นะคะก็แสดงความยินดีกับท่านภาค
ครับครับผม
แล้วก็ วันนี้พวกเราก็ได้รู้จักกันได้หลายโรงเรียนนะช่างเพื่อน
ครับ
ทุกจังหวัดภาคตะวันออก
ครับ
นะคะก็ เดี๋ยวเรามีงานใหญ่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งดีๆเป็น ความโชคดีรับปีใหม่นะคะปี68เดี๋ยวพวกเรา
ครับ
จะดังจะปังไปด้วยกันไทยสมาคมบาร์เบอร์
ครับ
นะคะ
ก็วันนี้เราไปที่ไหนกันบ้างเนี่ย
โอ้วันนี้เราก็ไปที่ โรงแรมฮิลตันเซ็นทรัลเฟสติวัลบีชพัทยา
ครับ
แล้วก็ไปรับประทานอาหารกันอร่อยอร่อยนะคะ ประชุมพูดคุยค่ะอย่าคิดว่าประชุมนะเรามาเที่ยว
ครับ
งานกับเที่ยวอันเดียวกันนะคะแล้วก็ได้แนะนำตัว
ครับ
ประธานแต่ละจังหวัด
ครับ
นะคะแล้วก็ เราไปดูสถานที่จัดงานนะคะสมาคมไทยบาร์เบอร์นะคะภาคตะวันออกในเราจะจัดงานการแข่งขัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะเกี่ยวกับช่างผมนะคะ มีทุกแบบทุก คอร์สทุกอย่างเลยนะคะที่เราจะมีเล็บด้วยมี
ครับ
ทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเราดูรายละเอียดในการแข่งขันนะคะฝากเพื่อนช่างทุกคนด้วยนะคะว่า ติดตามงานวันที่1พฤษภาคมปี68นะคะอย่าลืมมาเที่ยวพัทยากันนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านภาคค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผม วันนี้ผมก็ได้นำนะครับคณะ นายทะเบียนนะครับ ชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ผมลิงก์ธนพัฒน์ทรัพย์สมสกุลครับ ก็
ตำแหน่งเป็น
เป็นนายทะเบียนของสมาคมไทยบาร์เบอร์ภาคตะวันออกนะครับ
ครับผมวันนี้ก็อยากจะมา
มาไหว้นะครับ
ไหว้
มากราบแม่ร้อยนะครับ
ครับผม
เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับ เป็นปูชนียบุคคลของสังคม ในแวดวงของ ช่างเสริมสวยนะครับ ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ทางภาคตะวันออก ผมเองก็อยู่ภาคตะวันออกเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสก็เลยต้องเข้ามาไหว้แม่น้อยหน่อยแม่ร้อยหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับผม
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะขอบคุณนะลูกครับขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยแล้วรวยอีกนะลูกนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
สาธุสาธุ
ครับ
วันนี้ก็ใครครับเนี่ย
ช่างเดียบางนาครับ
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อศิวัตรอัครพรพงศ์นะครับ
ตำแหน่งเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นนายทะเบียนของ สมาคมไทยบาร์เบอร์ภาคตะวันออกนะครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้คุณจะมาทำอะไร
ก็คือถือโอกาสเป็นตัวแทนของ พี่เพื่อนๆแล้วก็ช่างทุกคนที่อยู่ในสมาคมนะครับแล้วคือขอขอบคุณ
ครับ
แทนทุกคนด้วยนะครับที่แม่ร้อยก็ให้เป็นคนให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆในองค์กรของเรานะครับเป็นอย่างดีก็ขอเป็นตัวแทนขอบคุณมาณที่นี้นะครับ
ครับครับผม
ขอบคุณนะลูกขอบคุณมากขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองการเงินการงานร่ำรวยแล้วก็สมาคมไทยบาร์เบอร์ก็เดินหน้าไปด้วยกันอย่างยิ่งใหญ่นะคะลูกนะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับวันนี้ก็ ผมก็มาในฐานะนะครับตัวแทนของ นายกสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับนายเกรียงไกรเบ้นคล้ายหรือว่าอาจารย์นิดหายห่วงนะครับก็มาในฐานะตัวแทนของสมาคมครับสำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็ทุกไม่ว่าจะเป็น เพื่อนช่างผมบาร์เบอร์หรือซาลอนครับเรามาร่วมมือกันทำงานนะครับหรือจะอยากจะร่วมงานกับสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับภาคตะวันออกและก็สำนักงานใหญ่ก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้นะครับจะเป็นไลน์แอด at sign นำหน้านะ TBA 2นะครับเป็นไลน์แอดนะมีGoogle Form แล้วก็ช่องทางติดต่ออยู่ในนั้นหมดนะครับวันนี้ก็กราบขอบคุณแม่ร้อยครับก็อยากจะให้แม่ร้อย
ขอบคุณท่านภาคนะ
สอน ให้เป็นคติคำสอนหรือว่า คำปรัชญาสักหน่อยนิดนึง อะไรก็ได้สบายๆ
แต่ไม่ร้อยก็ไม่มีอะไรนะคะการที่เราจะมีกลุ่มมีเพื่อนไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะไม่ใช่ว่าจะอาชีพแค่เสริมสวยนะอาชีพอะไรก็ตามนะคะ นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนเราไม่สามารถเดินธุรกิจอะไรไปได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะทำอะไรก็ตามนะคะเราต้อง มีเพื่อน enjoy business enjoy เพื่อนไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะเดี๋ยวนี้ออนไลน์เราก็คุยกันได้เราเป็นเพื่อนกันได้อยู่ต่างประเทศเราก็เป็นสมาชิกหรือเป็นกลุ่มองค์กรกันได้นะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามเพราะการที่เรามีกลุ่มมีเพื่อนพวกพ้องที่มีความจริงใจเอื้ออาทรช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ว่าจะเป็นองค์กรสมาคมนะคะหรือเพื่อนพวกพ้องครอบครัวนะคะเราก็มารวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นเพื่อนช่างอาชีพเดียวกันหรือคนไม่ใช่เพื่อนๆที่ไม่ใช่อาชีพเดียวกันเราก็สามารถเป็นเพื่อนหรือช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะ โตหรือก้าวไปได้เราก็ต้องพวกเยอะๆนะคะ
ครับก็ อยากสนใจอยากจะเรียนเสริมสวยที่พัทยาเนี่ยช่องทางติดต่อโรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศมีช่องทางอะไรบ้างครับ
อ๋อก็เพจโรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศตรงๆเลยนะคะอยู่ที่ซอยกรมที่ดิน6หรือตลาดโสพลนะคะ เบอร์โทร 0865566465 นะคะแม่ร้อยคนนี้ยินดีให้คำปรึกษาใครอยากเปิดร้านใครมีปัญหาอะไรขาดช่างหรือ ต้องการส่งช่างมาเรียนลูกหลานมาเรียนนะคะแล้ว หรืออยากจะปรึกษาว่าต้องเรียนอย่างไรแบบไหนหรือขาดทุนการศึกษาอะไรก็ปรึกษาได้นะคะ
ครับ แม้กระทั่งอยากจะต่อธุรกิจก็ปรึกษาแม่ร้อยได้เลย
ใช่อยากจะ ต่อธุรกิจยังไงแบบไหนแม่ร้อยหนูไม่มีความรู้เลยหนูอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเสริมสวยตัดผมหนูเป็นเจ้าของนั้นเจ้าของนี้คือแม่ร้อยก็จะให้คำปรึกษานะก่อนเราที่จะอะไรนะก่อนเราที่จะพอไปทำแล้วนะก็ค่อยมาปรึกษาทีหลังมันช่วยคือมันช่วยช้าๆก็ไม่ทันนะคะก็แม่ร้อยก็เป็นห่วงทุกคนทุกท่านนะคะถ้าเรามีปืนมีมีดถ้าเรายังยิงไม่เป็นยังฟันไม่เป็นอย่าเพิ่งไปฟันนะคะเดี๋ยวพลาดฟันตัวเองนะคะ
ครับผมโอเคชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย